สวัสดีครับ ผู้ชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ เอ็นเจ เซอร์วิส จะมา วัดขดลวด ของ ฟิลคอยเนี่ยครับ ของ Yamaha Grand Filano ตัวมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ไม่ใช่ตัวไฮบริดนะครับ ว่า ค่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้มันเป็นของมือสองเนาะเอ้ยไม่ใช่ของมือสองของเก่าถอดออกจากรถคันนี้มา จะลองเปลี่ยนขดลวดใหม่ดูนะครับ เพราะค่าในระบบมันฟ้องว่า ไอแรงเคลื่อนในการชาร์จอะจับโดยเครื่องไอสแกน M100 นะครับ JDX M100 นะ มันอยู่ที่ประมาณ 10 11.9 โวลต์นะครับ แล้วก็การใช้งานก็ขี่ไปเรื่อยๆ ก็คือ รถแบตหมดดับเลยนะครับ ขี่ต่อไม่ได้ ก็สั่งเบิกใหม่แล้วนะครับ ก็เลยจะลองวัดค่าตรงนี้ดูว่าจะได้เท่าไหร่ ค่ามาตรฐานจริงๆ ผมก็ไม่มีนะครับ เพราะว่า ผมนี่จะเป็นรุ่นใหม่ เห็นไหม20 22ถึง23ผมก็จะเลยเอามาเทียบกับตัว นี่นะ ให้มันใกล้เคียงกันนะ มีตัว ฟิโน่125คิวบิกแล้วก็ตัว GT นะครับ แต่จะให้ชัวร์จริงๆ ก็คงต้องเอาสองตัวนี้ก่อน ไม่รู้ว่าคิวบิกสตาร์ทเงียบหรือยัง เพราะอาจจะเป็น keyless แล้ว สองตัวเนี้ยยังเป็นธรรมดาอยู่นะครับ ก็จะมาดูตรงนี้ นี่นะครับ ความต้านทานขดลวดไฟชาร์จ สีสายไฟนะครับ ป๊อปปั๊บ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 ฟีโน่ปั๊บ <coughs> สีขาวกับสีขาวนะครับ ให้วัดนะครับ ขาวกับขาว ค่าก็อยู่ที่5ถึง 0.7 kV 0.740 0.5 ถึง 0.740 แล้วก็หากของคิวบิก ของ GT นะครับ ก็จะเป็น 0.36 ถึง 540 ก็ให้มันอยู่ที่ 3 ถึง 7 แล้วกันเนาะผมก็ไม่ชัวร์ อีกอย่างนะครับ ต้องขออภัยด้วยมิเตอร์ผมอะมันถูกไปนิดนึงคุณภาพราคาก็ไม่เท่าไหร่ ว่าจะเอาผ่านชาร์จมาเปลี่ยนเนื้อมันไม่ได้ เป็นถ่าน9โวลต์ <coughs> ก็ไม่รู้ว่ามันชัวร์ไหม เขาซื้อมา100กว่าบาท ก็ลอง zero ohm ดูนะครับ ดูนะครับ zero ohm ก็ ไม่ได้นะครับ เนี่ย มันไม่เข้าศูนย์ มันไม่ขึ้นศูนย์อะ ลอง range อื่นสิ range 2K ใกล้เคียงมาหน่อย เหมือนถ่านมันจะอ่อน ตัวนี้ 20K เนี่ย ผมจะลองวัดดูแล้วกันนะครับ สีขาว ฟิลคอย ขาวกับขาวคือคู่นี้นะครับ ก็ที่เหลืออีกสองเส้นก็จะเป็นของพันเซอร์ พันเซอร์ก็จะเป็นขาว ขาวไอ้นี้ <coughs> กับ ขาวอะไรไม่ขาวแดง ขาวน้ำเงินขาวแดงอ่ะลองวัดเล่นดูนะครับ ดูค่าเขาจะโชว์เท่าไหร่ พันเซอร์ก็ต้อง200-300ก็ต้องเอามาบวกลบคูณหารนั่นเองนะครับ ไม่เกิน300แล้วกัน 0.28 นะตัวนี้นะ 0.28 ดูของ pulser coil นี่นะครับ นี่ หาไม่เจอ แรงต่ำแรงสูง แรงต่ำนี่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ ก็เดี๋ยวจะลองวัดตัวนี้ไปเลย pulser coil ไม่รู้ว่าความหมายคือความขดลวดไฟแรงสูงนี่น่าจะเป็นตัวคอยนะครับ ขดลวดไฟแรงต่ำ หรือว่าคอยมันมีแรงต่ำแรงสูงก่อนออกกับหลังออกหัวเทียน ตัวนี้แต่ทำไม pulser coil ไม่มีครับ นี่ไง ของเขาเข้าเวียง จับมุม ตรวจจับอุณหภูมิตรวจจับ เพลาข้อเหวี่ยงก็คงจะเป็นตัวนี้นะเนี่ยผมว่าน่าจะใช่นะ ขาวแดง ขาวอันนี้ ใช่ไหม สองสี ขาวแดงกับขาวน้ำเงิน นี่ครับเซนเซอร์เพลาข้อเหวี่ยง ก็ ของฟิโน่นี่อยู่ที่228ถึง342หากของมีGT ก็228ถึง342อยู่ที่228ถึง342คิวบิกนี่ก็เหมือนกัน ก็ลอง228ถึง342ก็ ตัวนี้มันวัดได้อยู่ที่ เอาหารเยอะๆถ้าตรงนี้มัน 0 โอห์มก็เอามาหาร พันหารอะไรดูอีกทีแล้วกันนะครับอันนี้280ประมาณ280ลองเอา200สิครับมันได้เท่าไหร่ ทำไมวัดไม่ได้ เอาคลิปยาวๆมั่วๆไปเลยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ 200K ได้ไหม นี่ตัวนี่เลยนี่ง่ายที่สุดนี่ นี่โอเค ทีนี้ผมจะลองวัดสีขาวดูนะครับมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ 0 จุด ไม่มีนะครับ ขออภัยนะครับมาต่อนะลูกค้ามาขอให้ช่วยปะยางให้หน่อย ก็เลยโอเค ทำไปแล้วครับ ก็นี่นะครับผมจะหมุนทุกเล้งแล้วกัน เพราะมิเตอร์ผมก็ไม่ได้มั่นใจว่ามิเตอร์ผมจะดีเพราะมัน zero โอห์มไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าฐานอ่อนวะเนี่ยค้างที่0 3.0นะลูก อ่ะจะเริ่มจากขาวแรกก่อนนะครับเล้งนี่นะ เนี่ยมันจะวิ่งอย่างนี้ 3.5 ประมาณ ดูเองนะครับ เลขจะเปลี่ยนเป็นไง อันนี้มาตรงนี้เป็น0 จุด มันต้องบวกลบคูณหารนะกับเล้งที่เห็นนะ เหมือนมันจะเกินนะเหมือนมันเกินหนึ่งอ่ะอันนี้ได้ศูนย์พอดีเลย อะไรเนี่ย หนึ่งวัดไม่ได้หรอค่ามันเยอะเกินนะจากคูณ 200K ไปเนี่ยใช่ไหม 200K เกินอ่ะ 20K 12ก็เหมือนจะเกินนั่นเนี่ย เพราะเขาไม่ให้เกินหนึ่งเจ็ดประมาณ 0.7 อ่ะ สอง ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เราดูของใหม่มาอีกทีนะครับเดี๋ยวจะวัดเทียบกันดูนะครับ ก็สองเส้นนี้นะครับ สีขาวกับขาวเนี่ย สำหรับวัดขดลวดนะครับสีสองสี แดงขาวน้ำเงินกับขาวแดงนี่วัด pulser นะครับนี่ไม่เกี่ยวนะครับนี่เข้ามอเตอร์สตาร์ทนะครับ กาวมอเตอร์สตาร์ทกับไฟบวกมอเตอร์สตาร์ท ก็หากเราซื้อชุดใหม่มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวผมได้ขดใหม่มาผมจะวัดให้ดูอีกทีว่าค่าของขดใหม่เป็นยังไงบ้าง แล้วตรงนี้ของผมมันก็จะเป็นตัวใหม่ด้วย แล้วเดี๋ยวหากมีคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลองไปดูค่าที่แน่จริงแล้วที่แท้จริงแล้วเดี๋ยว มาอัปเดตอีกทีนะครับว่ามันเท่าไหร่ ตัว grand filano ตัวแรกเพราะตัวนี้ของผมมันเป็นไฮบริดไปแล้วมันใหม่หมดแล้ว อันนี้เป็นของ Y Connect ไปแล้ว เอามาฝากกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ